ช่วง Daily Expert
กลับมาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะคะ กับช่วงนี้ค่ะ Daily Expert นะคะ ซึ่งช่วงนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านค่ะหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันมาพูดคุยถึงสาระและก็ความรู้ในด้านต่างๆ และแน่นอนนะคะ ทุกวันอังคารนะคะเป็นคิวของสาระปัญญาค่ะ ซึ่งเราจะมาพูดถึงตัวยานะคะ ที่หลายๆคนอาจจะยังรู้จักเพียงแค่ผิวเผินนะคะ จากใช้ยาเนี่ยก็เลยใช้ยาแบบผิดๆนะคะ แทนที่จะใช้ยารักษาได้อย่างถูกจุด จากผลดีก็กลับกลายเป็นผลเสียซะอย่างนั้นนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวยาตัวไหนไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ช่วง Daily Expert
ยา Orphenadrine ค่ะ ก็ค่อนข้างบ่อยค่ะ ชอบเล่นกีฬาแล้วก็เป็นคนที่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อง่ายอะค่ะ ก็ท้องผูกอะค่ะ ปากแห้งแล้วก็บางครั้งก็จะมีผื่นขึ้นบางครั้งก็ไม่มีอะค่ะ ค่ะก็อยากถามว่าทำไมเวลากินยาตัวนี้เรารู้สึกง่วงอะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากินยาตัวเนี้ยติดต่อกันบ่อยๆอะจะมีผลข้างเคียงอะไรกับร่างกายเราบ้างไหมคะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับยา Orphenadrine กันนะคะ ซึ่งเป็นยาแก้ปวดกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะจากใน VTR นะคะน้องผู้หญิงท่านนี้บอกว่าเอ๊ะทำไมเวลาที่เราทานยา Orphenadrine แล้วรู้สึกง่วงนอน และถ้าเกิดว่าเราทานเป็นระยะเวลาติดต่อกันอย่างยาวนานจะส่งผลเสียอะไรกับร่างกายหรือเปล่านะคะ วันนี้ผู้ที่จะมาให้คำตอบได้ดีที่สุดค่ะ วันนี้รายการของเราต้องขอต้อนรับเภสัชกรหญิงณัฐมนเดชประภัสสรเภสัชกรรมคลินิกฝ่ายเภสัชกรรมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมาพูดถึงยา Orphenadrine นะคะ หรือว่ายาแก้ปวดกล้ามเนื้ออันนี้ถูกต้องนะคะ เขามีคุณสมบัติแล้วก็กลไกในการออกฤทธิ์ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ยา Orphenadrine นะคะจะเป็นยาคลายกล้ามเนื้อที่รู้จักกันทั่วไปอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คือตัวยาเนี่ยจะช่วยบรรเทาปวดโดยการลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อลงนะคะการออกฤทธิ์ของยาเนี่ยก็คือยาเนี่ยจะออกฤทธิ์โดยการไปยุ่งเกี่ยวกับสารสื่อประสาทบางอย่างในสมอง
ค่ะ
ซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะส่งผลให้กล้ามเนื้อลายอะค่ะเกิดการคลายตัว
อืม
ก็จะสุดท้ายก็คือจะส่งผลให้สามารถบรรเทาอาการปวดจากการตึงตัวของกล้ามเนื้อลงได้ค่ะ
ก็คือสามารถก็คือทานแบบให้แบบเราตึงๆอย่างเช่นเล่นกีฬาหนักๆอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
อืม ใช่ก็คือส่วนใหญ่การตึงตัวของกล้ามเนื้อค่ะก็จะเกิดจากการนั่งทำงานเป็นระยะเวลานานๆหรือว่ามีการออกกำลังกายที่ผิดท่า
อ๋อ ค่ะก็สามารถ
หรือว่าการออกกำลังกายในช่วงแรกเลยค่ะส่วนใหญ่จะ คนที่เพิ่งออกกำลังกายใหม่ๆก็จะมีพวกอาการปวดตึงกล้ามเนื้อได้
ค่ะ อ๋อก็สามารถรับประทานยาตัวนี้ได้เลยนะคะแล้วยา
ค่ะ
Orphenadrine เนี่ยค่ะมีขนาดในการรับประทานยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็รูปแบบที่มีในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะมีทางที่เป็นในรูปแบบยาเดี่ยวก็คือเป็น Orphenadrine เดี่ยวๆหรือว่าในรูปแบบยาผสมก็คือมีผสมกับยาแก้ปวดอื่นๆส่วนใหญ่จะ
อืม
ที่มีในบ้านเราก็คือผสมกับยาพวกพาราเซตามอล
อ๋อ
ค่ะ ก็คือจะช่วยบรรเทาอาการปวดได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
โดยถ้าเป็นในรูปแบบยาเดี่ยวนะคะ ขนาดการรับประทานก็คือเป็นครั้งละ1เม็ดหลังอาหารเช้าเย็นวัน
ค่ะ อืม
ละ2ครั้งนะคะ
วันละ2 ครั้ง
ใช่แต่ถ้าเป็นรูปแบบยาผสม ก็คือจะทานได้1เม็ดซ้ำได้ทุก8ชั่วโมงถ้ามีอาการ
ค่ะ ถ้ามีอาการนะคะแล้วพอเกิดว่าโอเคเราทานติดต่อกันอย่างงี้แล้วค่ะแล้วมีมื้อหนึ่งเราดันลืมค่ะอาจารย์
ค่ะ
อย่างงี้ถ้าเกิดเราลืมทำยังไงดีคะ
ก็คือถ้าลืมทานนะคะแล้วยังมีอาการปวดอยู่
ค่ะ
ก็คือสามารถทานทันทีที่นึกได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าเวลาที่จะกินยาค่ะมันใกล้เคียงกับยาที่จะเป็นมื้อถัดไปอยู่แล้วก็คือเราไปกินมื้อนั้นตามปกติโดยที่ไม่ต้องเพิ่มขนาดยาเป็น2 เท่าค่ะ
อืม ค่ะ ไม่ต้องรวบเลยใช่ไหมก็คืออ๋อนะคะแล้วการรับประทานยา
ไม่ต้องรวบค่ะ
Orphenadrine เนี่ยน่ะค่ะ มันจะมีผลข้างเคียงยังไงบ้างคะอาจารย์
ผลข้างเคียงที่พบได้บ่อยๆเลยนะคะก็จะมีอาการง่วงนอนปากแห้งคอแห้งหรือว่ามีพวกอาการใจสั่นได้
อืม ค่ะ อ๋อ
อืม
อันตรายไหมคะสิ่งที่เป็นผลข้างเคียงตรงนี้ค่ะ
อันนี้ไม่อันตรายค่ะ
ถือเป็นอาการปกติใช่ไหมคะ
พอ ใช่ถ้าร่างกายเราได้รับยาไปสักพักหนึ่งในช่วงระยะเวลาหนึ่งอาการเหล่านี้ค่ะมันก็จะค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ อืมนะคะแล้วข้อควรระวังล่ะคะข้อควรระวังสำหรับการใช้ยา
ค่ะ
Orphenadrine นี่เขาต้องมีข้อควรระวังอะไรบ้างคะ
ก็ข้อควรระวังนะคะก็คือยาเนี้ยควรระวังในผู้ป่วยที่เป็น
ค่ะ
ผู้หญิงตั้งท้อง
ค่ะ
ตั้งครรภ์นะคะหรือว่าให้นมบุตร
ค่ะ อื
รวมถึงผู้ป่วยสูงอายุแล้วก็ผู้ที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วยค่ะ
ม ค่ะ ก็แล้วเมื่อสักครู่นี้บอกว่าถ้าทานไปแล้วจะเกิดอาการง่วงนอนแสดงว่าก็ต้องห้ามทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรหรือว่าขับรถอย่างงี้ถูกต้องไหมคะ
จ้ะ ใช่ต้องระวังการทำงานกับเครื่องจักรแล้วก็การขับขี่ยานพาหนะทั้งหมด
อ๋อก็คือต้องทานแล้วก็ต้องมีการพักผ่อนนั่นเองถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
จาก VTR นะคะที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้คือน้องผู้หญิงเนี่ยได้มีการฝากคำถามไว้นะคะว่าทำไมเวลาเขาทานยา Orphenadrine แล้วเขารู้สึกง่วงนอนตลอดเวลาเลยค่ะ
อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะเรื่องกลไกการออกฤทธิ์ของยาคือยามันจะไปยุ่งเกี่ยวกับสารสื่อประสาทในสมอง
ค่ะ อ
มันก็จะคือจะมีผลข้างเคียงที่ทำให้เกิดอาการง่วงนอนได้
ืม อืม
ซึ่งอาการง่วงนอนเนี่ยเป็นอาการข้างเคียงจากยา
ค่ะ
ค่ะก็คือไม่ได้อันตรายอะไร
ค่ะแล้วอีกหนึ่งคำถามค่ะว่าถ้าเกิดว่า
จ้ะ
หนึ่งคำถามน้องเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยติดยา Orphenadrine คือเขาอาจจะแบบทำงานหนักนะคะใช้อาจจะออกกำลังกายผิดท่าแล้ว
ค่ะ
กินเป็นระยะเวลานานจะส่งผลเสียอะไรกับร่างกายไหมคะ
ก็คือจริงๆการปวดตึงกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็น เหมือนเป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าให้เราอะหยุดทำงานได้แล้ว
อืม
หยุดใช้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นได้แล้ว ค่ะก็คือถ้าสมมติว่าเราทานยาคลายกล้ามเนื้อค่ะคือจริงๆตัวยามันเป็นยารักษาเป็นยาเพื่อบรรเทาอาการปวดไม่ใช่รักษาที่ต้นเหตุ
ค่ะ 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 อ๋อ
ค่ะ การกินยาติดต่อกันนานๆก็อาจจะส่งผลเสียได้
น่านะสินะคะแล้วยิ่งบอกว่าทานแล้วจะรู้สึกง่วงนอนบางคนไปใช้ยาผิด
ค่ะ ใช่บางคนเอาไปทานเป็นแบบยานอนหลับแทนเงี้ยค่ะ
อาค่ะ ยานอนหลับอันนี้ไม่ควรใช่ไหมคะมันใช้ผิดประเภทนั่นเองนะคะแล้วมีวิธีการเก็บรักษาอย่างไรที่ถือว่าเป็นการเก็บรักษายาดีที่สุดคะ
ไม่ควร ค่ะ การเก็บรักษายานะคะก็ตัวยานี้ก็คือเก็บในอุณหภูมิห้องได้ตามปกติเลยค่ะแต่ว่าให้พ้นแสงแดดความร้อนแล้วก็ความชื้นค่ะ
ค่ะ อื
อืม
นะคะก็คือต้องเก็บให้แล้วก็ต้องใช้ยาอย่างระมัดระวังด้วยนะคะย้ำนะคะคุณผู้ชมคะว่าถ้าเกิดว่าลืมทานยา Orphenadrine นะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะทานได้ทันทีในขณะที่นึกได้แต่ถ้าเกิดว่าใกล้มื้อถัดไปไม่ต้องรวบเม็ดนะคะก็คือทานเม็ดปกติในปริมาณปกติได้เลยนั่นเองแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าใช้ยาผิดประเภทค่ะวันนี้ถือว่าได้รับความรู้มากมายเลยทีเดียวนะคะเกี่ยวกับยา Orphenadrine นั่นเองนะคะทางรายการของเรานะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะเภสัชกรหญิงณัฐมนเดชประภัสสรเภสัชกรรมคลินิกฝ่ายเภสัชกรรมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้เกี่ยวกับยา Orphenadrine ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าสุขภาพกายเราดีแล้วสุขภาพจิตเราต้องดีตามไปด้วยค่ะช่วงหน้าทุกวันอังคารนะคะกับช่วงจิตคิดบวกเรามีอาจารย์นะคะที่จะมาให้คำแนะนำนะคะปรึกษาทางด้านจิตใจเอาละค่ะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามในช่วงหน้าค่ะ